ตัวมัดไว้อย่างดี
เดี๋ยวมันเต้นลงน้ำ
หัวคือโตจังซั่น
หัวตามลายหัวโพ
มาดูผลประกอบการ วันนี้
น้ำโคตรปู มีแต่กะปู
เข้าไป
ปลาแล้ว เข้าไป กะปู
ไปดูดิพี่ อิหยังน่ะ
กะปู
แม่ง กบโดดจำน่ะ
มีกบอยู่บ่อยู่ในหั่น ถ่ายมา
ไปดู ดู ดู กะปู มี
โอ้ย กะปูอันป้อล่อเขากินปลา
ยก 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 ยก
เป็นไงพี่น้อง
โอ้ย ผลประกอบการ มีแต่อีกะปู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวปลา
เอ้า หลังแรกครับ
ยังบ่เข้า นี่ยังบ่เข้าครับ
หลังที่สอง โอ้ โดด โดด ยูทูบ
มาตามมาพี่น้อง การทำมาหากินคือได้แต่กะปู
เอา
เอ๊ะ กะปูอ้อยต้อย กะปูคือหลายแท้บ้านอันนี้
ฟาง เอาฟางไปด้วย เดี๋ยว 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 หลุด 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 หลุด
คืออันนั่น แม่กะปู
กะปู
ปาด มาไต่กะปูได้เบิ่งนะพุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ไปดูพี่ ประกอบการจะมีกบไหม
ใส่กบคือได้แต่กะปู พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมึงเนี่ยแตกยาวๆลง
เย้ย จับยัดใส่นั่นน่ะตัวหนึ่งเนี่ย เอามันแล้วจ้ะ
เข้าไป มันคือจะเข้าเลย แตกลงมันบึ้มบึ้ม
ใช่ ปลาหลังที่สอง
แอดแสดเลย แต่ว่ากะปู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ไฟแช็กใคร เอาไปด้วย
แปดตัว
แปด
ว่าลอบกะปู อันโตเนี่ย นั่น ตัวนู้นอีกละ
เออ กบตัวนี้ เอาเบ็ดมาใส่ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน
โอ้ เบ็ดใส่ก็ตาย
สาม กบลงอีกแล้ว
ปลาคือสิหลายเนาะน้อง
ใส่มีเนาะ
ปลาเป็นตัน
นี่ตัวนี้
กะปูไต่สะแซว ผู้ใดเนี่ย
หลังที่สาม
หลังที่สาม
ปลาเข็งก็ตาย จับเข้าเลย ไง
ธรรมดาพูดลงอีกแล้ว
ผลประกอบการสามหลัง เอ้ย ยังบ่ตายตัวนึง ปลาเข็ง
โอ้ย
มาละ
ปูจังได้ก็กระดกกระเดีย
ลงทุนไป 150
ปู 10 กว่าตัวแล้ว สาม เจ็ด 21
มาใส่กบคือใส่กะปูนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว กะปู 20
ตกลงเฮามาใส่กะปูคือใส่กบ
คิดว่าใส่กบนั่นล่ะ
อันนี้มันมีสี่อันนะ แจพุ้นเนาะพี่นะ อ้าว ลังที่ 2 ลังที่ 3 ลังที่ 4 เด้อพี่น้องบัดนี้
เอามาฮอดแจนี่เนาะ
แจพุ้นละ
ว่าสิได้กินปิ้งกบ มันสิได้กินปิ้งกะปูละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเบิ่งแหน่กะปูจักได้กระโดดกระเดียแท้ กินปิ้งกะปูเคยกินบ่
แม่นแจนี่บ่พี่ อ้าว ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น เอ้ย
กบหนึ่งตัว ไปชม ไปชม
โอ้ นี่ ของแท้ครับ ได้จริงๆ หนึ่งตัว มัดไว้อย่างดี
เดี๋ยวมันเต้นลงน้ำ
หัวคือโตทั้งนั้น
หัวตามลายหัวโพงเนาะ
บ่ <laughs> ได้ผลครับ ได้ผล ได้ผล เออ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
กะปูตัวหนึ่ง
หนึ่ง ไปเก็บ
เอาปลามันคือออกได้วะ
ฮะ ปลาแม่นกบกินบ่
มือรุ่นเอา
ผลประกอบการ
โอ้ เอาขึ้นจังสีลองมึง
สี่อันได้กบหนึ่งตัว เก็บเลย ว่ามาอยู่มัน
ตัว
ปิ้ง
20 กว่า
ปิ้งบ่เฮา ปิ้งเช้า นี่นะ ป่น ป่นบ่ <laughs> ปิ้งคือป่น
กบบ่ทันได้เข้าคุป่น
เออ บาย